วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคน มาทำเมนู เนื้อลกลัก เป็นเมนูของ ชาวกัมพูชานะคะ วันนี้เราจะ พาทุกคนมาดูสูตร อันนี้ คนกัมพูชาแท้ๆทำเลยค่ะ อันดับแรกเราล้างผักสะอาดแล้ว เราเอาผักสลัด ที่เราล้างสะอาดมาเรียงไว้ แล้วก็ ตามด้วยหอมใหญ่ หอมใหญ่เราก็หั่นเป็นแว่นๆนะ ก็เรียง ให้สวยงามในจาน เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศ เรียงไว้ทุกอย่างเป็นผักสดหมดเลยค่ะ ต้องล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ เรียงไว้ให้เสร็จเรียบร้อย เราก็เตรียมเนื้อวัว เนื้อวัวนี้ก็เลือกเนื้อวัวดีๆที่ไม่เหนียว มาหั่นตาม เนื้อวัวเราต้องหั่นตามเส้น ของเนื้อนะคะ เนื้อจะไม่เหนียว เวลาเอาไปผัดแล้วมันจะนุ่ม เราตั้งกระทะไว้ แล้วก็ใส่ไข่ดาว ทอดเตรียมไว้ เสร็จแล้วเราก็ตักไข่ดาวออก ใส่กระเทียมเข้าไป ผัดให้มันหอม จนกระเทียมเหลือง ก็ใส่เนื้อวัวเข้าไปนะคะ เนื้อวัวนี่ก็ผัดผัดผัดเข้าไปเลยให้มันสุก เวลาสุกดีแล้วเขา เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึง น้ำตาล แล้วก็ รสดี แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้มันเข้ากัน เราจึงมา ใส่เครื่องปรุงเพิ่ม ด้วย ซอสน้ำมันหอยนะคะ เพิ่มซอสน้ำมันหอยเข้าไป แล้วก็ผัดเข้าไปให้รสชาติมันเข้ากันกับเนื้อ เติมด้วย น้ำ น้ำที่เราใส่นี่มีแป้งข้าวโพดค่ะ จะทำให้น้ำมันข้นๆ ใส่ไปเสร็จเรียบร้อย เราผัดแล้วนาน น้ำที่อยู่ใน ในเนื้อที่เราผัดอะ จะ จะข้นๆนะคะ เสร็จตามด้วยพริกไทย อันนี้เสร็จเรียบร้อย เพราะว่า สูตรนี้สูตรคนเขมรแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ตักร้อนๆมาใส่บนผัก ที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยไข่ดาวที่เราทอดไว้แล้ว อันนี้เราทำกินประจำเลยค่ะ สูตรตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเลย เขาก็จะทำกินกันแบบนี้ เวลาเรากินเขาจะมีน้ำจิ้มสองแบบ มีน้ำจิ้มพริกไทย พริกไทยดำ น้ำจิ้มพริกไทยดำนี้มันก็ผสมมะนาวเกลือ เวลาเรากินนะคะ เราก็เอาผักสลัด มะเขือเทศหอมหัวใหญ่เนื้อ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มพริกไทยค่ะ ใส่เข้าไปข้างบน รสชาติจะบอกให้เลยอร่อยมาก